แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุระดับ 3 พายุโซนร้อนนังกา บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 ตุลาคม 2563 ฉบับที่ 4 ลงวันที่ 13 ตุลาคม 2563 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ 13 ตุลาคม 2563 พายุระดับ 3 พายุโซนร้อนนังกา บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 150 กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของเกาะไหหลำประเทศจีน หรือที่ละติจูด 18.2 องศาเหนือ ลองจิจูด 112.2 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่อ่าวตังเกีย และประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 14-15 ตุลาคม 2563 โดยจะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นในบริเวณด้านตะวันออกและตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันหนึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ยังคงมีกำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรงดการเดินเรือในระยะนี้ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประกาศณวันที่ 13 ตุลาคม 2563 เวลา 11 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 13 ตุลาคม 2563 เวลา 17 นาฬิกา